ไว้มาขายคลิปก่อน
เดี๋ยว รถไถ ได้ไหน นี่ไง เห็นบ่
ไหนเนี่ย
นี่เด็ก
ว้าว
อ้าว
อสมุย
เฮ้ ย
โลน
มันได้ไงอ่ะไม่สวนสัตว์
ถ่ายรูปประตูนเหมือนกันถ่ายรูป
เฮ้ยหลงเคย หัวสัตว์
ดูดูดูไปทางขวาครับ
อ๋อมันคือป้าย มีสวนสัตว์ที่เยอะ
โอ้เปิดกระจกเลย
เออเออ
ซื้อบัตรซื้อโตนะ
เลี้ยวเลยเลี้ยว
มาติด
เลี้ยวเลย
อัมปัด อัมปัด ทีเย
ช่างชอช้างนี่นะ
เทเทนะ
ช่างมันมาบอกว่ามาช่างมัน
เดี๋ยวมันคือป้าย มันคือป้าย
วันจันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอ้เขาปิดแม่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
โอ้นี่
ถึงขั้นภัยวิกฤตระดับขี่ช้าง
ขอบคุณค่ะ
เราขี่ช้างเลยเหรอ แล้วเราขี่เป็น
เออขี่เป็นป้องปราบดีกว่าป้องปราบน้ำมันเยอะ ป้องปราบขี่ได้
เงินเงินเงินมหาศาลและมันเอ็ด รวดเดียวเท่าเดียว
อยู่เหิน
มีสะพานด้วย
อยู่เหินน่ะเขาไทยอยู่เหินน่ะ
มีน้ำ
มีรถห้าห้าเลน่ะ ประมาณยี่สิบคันนี่แหละเธอก็ซื้อรถกระบะมาเป่าโลแล้วก็เอารถห้าเลมาเป่าโล
อยู่ไปเบิ่งน้องแจมแม่ไม่อยู่
นู่นอยู่ในกรงหูอยู่ในกรง เยอะเลย ว่าหาที่จอดรถ
ไปเยอะมันเยอะเยอะไปลูกโอ้ จำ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 
ไปเบิ่งน้องแจมแจม
มันก็นี่มีปลายนะที่จอดรถ
มีลิงอารักุตังนะครับ นี่ที่นี่แหละที่นี่ โอ้ยตัวอะไรน่ะ น่ะนะคะตัวอะไรอ่ะลิงอารักุตัง
เราต้องกินกาแฟสักก่อนนะ
เฮ้ยนกแก้ว
ลูกแก้วด้วยเหรอ
นกแก้วนกแก้ว
ลูกแก้ว
ไปทำไม
เอ้ย
ช้าง
ช้างช้างช้างกัน
ช้างกวยช้าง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 ยุกทักนาติงไม่ล่างแกหูได้ หนูไม่อยากขี่ช้าง
พี่จะขี่ม้าลายนะ
หนูไม่อยาก พี่จะไปเล่นกับน้องแจม
พี่จะเล่นกับน้องแจม
หนูไม่อยากขี่ช้าง
ก็ไปในมองการรอดสำเร็จไม่พอแล้ว มืดมืด
เออช่างช่างช่างไปปวดช่างช่าง
ช่างช่าง
สิลูก
มา
ไม่เล่าแกหูได้ช่างช่างช่างมาดูกัน
โอ้ย
ตาเสือ
ไม่ทราบของ
เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรน่ะ
น้องเจม
สู้น้อง
เฮ้ยน้องเจมยี่หลังด้วย
นั่นไงตัว
เฮ้ยแล้วตัดครีมอ่ะเอาเฮ้ย
ลามา
นี่ก็เห็นคนดัง
ลามา
ล่ามา
ลามา
อันเป็นล่ามา
แต่ตอนหนูเที่ยวมาสวนสัตว์ที่